bye. i know, uh... uh 사고를 사 모아야 할상 대안사망. 啊。Um โนอาลาเฮียโนอาอริโยตุเมธาโทนวันธานีใจการมหามตะเลอนตานิยะวะเมยกาลตานิโปตนายกาลว่านวทตายวันตยตานีใ ปาเว้าที่โดมา,าดยมาย,ย

Yeah. when आदि वे ने Yahweh. Uh,

La la la. bye